สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Ni no Kuni Cross Worlds นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบป่า อิมาเจน นะครับ ตัวของระบบป่า อิมาเจน ก็เป็นระบบเหมือนตกแต่งบ้านทำฟาร์ม อะไรทำนองนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาชมบ้านของเราได้ โดยการเข้ามาในหน้าต่างของป่า อิมาเจน ก็คือให้เรามาที่ อิมาเจน แล้วก็เลือกมาที่ป่า อิมาเจน นะครับ โดยทุกๆวันเวลาบ่ายโมงเราจะสามารถกดรับของที่ อิมาเจน เอามาให้กับเราได้นะครับ เมื่อเราเข้ามาในป่าแล้วก็จะเป็นสภาพ ประมาณนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับการตกแต่งของแต่ละคนนะครับ แล้วก็จะมี อิมาเจน เอาของมาให้เรานะครับ เราก็สามารถกดรับได้ตามปกติเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของระบบฟาร์มในป่านะครับ โดยเริ่มต้นเราน่าจะยังมี ต้นไม้แค่ต้นเดียว แล้วก็มีระบบแปลงของข้าวโพดแค่แปลงเดียวนะครับ วิธีการที่เราจะได้รับ แปลงข้าวโพดและก็ต้นไม้เพิ่มนะครับ ให้เรามาที่หน้าต่างแลกเหรียญนะครับ แล้วก็เลือกร้านค้าแต้มต้นอ่อนนะครับ โดยการที่เราเอาผลผลิตที่เราได้จากการเก็บเกี่ยวนะครับ มาแลก เป็นแปลงข้าวโพด มาแลกเป็นต้นแอปเปิลแล้วแต่เราจะเลือกนะครับ ซึ่งเมื่อพอเราแลกแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่ในหน้าต่าง ไอเทมนะครับ ให้เรามากดใช้ก่อนนะครับ พอเรากดใช้งานเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เพื่อนๆสามารถจัดวาง แปลงข้าวโพดหรือว่า สิ่งต่างๆที่ ต้องการจะตกแต่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองจัดให้ดู ก็จะประมาณนี้นะครับ โดยเริ่มต้นถ้าเราอยากจะให้สวนของเรามีผลผลิตเยอะขึ้น เราก็จำเป็นที่จะต้อง เพิ่มจำนวนแปลงแล้วก็จำนวนของต้นไม้นะครับ โดยการที่เราสามารถ มาทำ mission แล้วก็เลือกตำราฝึกฝนระดับกลางได้นะครับ ก็จะมี quest
私の名前はエルピナ。
สำหรับระบบป่า อิมาเจน นะครับ ก็คือให้เราทำ quest ตามนี้มาเลยนะครับ แล้วก็จะมีไอเทมสำหรับการเร่งผลผลิตนะครับ ไอเทมจะมีชื่อว่า Garden Care นะครับ โดยการที่เราใช้ไอเทม Garden Care เนี่ยจะทำให้ผลผลิต ในป่าของเรา สามารถเก็บเกี่ยวได้ทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้ให้ดูนะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าเราดูตามนี้ก็คือมันจะมีเวลาที่แสดงว่า ต้องใช้เวลาอีกเท่าไหร่เราถึงจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ไอเทม Garden Care เนี่ยมันก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้เลย อันนี้ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ก็คือเราจะสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เลยเมื่อเราใช้นะครับ ใน เริ่มต้นของการทำ ฟาร์มเนี่ยผมแนะนำว่าให้เรา เร่งผลผลิตมาเพื่อเอาไปแลก จำนวนของแปลงแล้วก็จำนวนของต้นไม้เพิ่มก่อนนะครับ เพื่อที่เราจะได้เพิ่มกำลังผลิตได้นะครับ แล้วพอเมื่อเรามี วัตถุดิบมากพอแล้วเราก็สามารถเอามาแลกเป็นเหรียญเอามาแลกเป็นไอเทม Garden Care แล้วก็ไอเทมสำหรับตกแต่งบ้านได้นะครับ ก็ ระบบของป่าอิมาเจนทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับ ขอบคุณมากครับ